สบายดีพี่น้อง
อืมสบายดีพี่น้อง
สบายดี อีแม่
นี่แหละแม่ใหญ่ซ้อนก็มานั่งกะเว้ากับลูกกับ
โดย
พี่ลงมานั่งพี่แม่ยายสอน
หลาน
มันบ่เห็นนี่แม่ลูกขอสิ
บ่
ลูกขอนั่งสูงสูง
เออ <laughs>
<chuckles>
มามาหา
เออ
โอ้ย
เออ
แล้วมา
โอ้ย
มาอัปเดตดวงตาก่อน
โดย
โอ้
เราไลฟ์สดกันตั้งแต่มื้อใดเนาะมื้อนั้นเนาะ
เด็ดออกแล้ว เบิ่งอืม
หึ
ออก
ฮ้อนเนาะ
อ่าฮอดแล้วอืม
โพดโพ
เป็นยังไงใช่บ่เป็นเสืออย่าง
โอ
เป็นจั่
้
อ้ว
งใดอ้ายตา
ยกเข้าไป
ตาบ่
เออ ตาก็บ่เห็นหุ่งเห็นเฮือง
แม่นแหละ
มันยังแสบอยู่บ่นี่
อืม
บ่ บ่แสบปานใดเออไคแน่เรากิน
แล้วไข้แน่เพิ่นน่ะความเจ็บความปวดเพิ่นก็ไข้แล้วเพิ่นน่ะ
อืม
หากบ่เห็นหุ่งยังแดงจึ่งๆอยู่
ต้มหมากไม้กินเรื่อย
แม่น
อา
เรื่อย เออว่ะ
เห็นหักใหม่ในคลิป
ก็เออ
อืม
นั่นแหละเพิ่นลงคลิปแล้วเอามาต้ม
นั่นแหละแต่ว่า
ไปต้มกินเบิ่งก่อน เออ ที่อันขาวขาวอะมัน มัน มันออกมันเกลี้ยงนำ
แม่น มันอยากเป็นคือตาโล่เนาะอืม
แม่น
นั่นแหละจังว่า
มันสวดแต่กี้นะ
มันก็มันก็
ตารอแม่นอยู่
เออ
มันอยู่มันรอ
แม่นล่อนั่นแหละตาล่อนั่นแหละว่า
รอ
โลเนาะ
ตาโล่นะ อา ถ้าว่ามันสอนนี่ก็ได้ก็แค่นักไม้ก็เซาแล้ว
มึงถือโทรศัพท์มาจักเครื่อง
ชื่อมา
มันเอา
อันมัก
สองเครื่อง
มากินสองมื้อนี่มันเกลี้ยงออกนี่ตานี่
เออ แม่กินน้ำไปบางทีเทื่อ
เห็นในคลิปเขาเจ้าลงคลิปแล้วเขาเจ้าบอกให้ไปเอามากิน
แม่นเออ ๆ
อืม
เทื่อบางทีเทื่อ
อยู่ไสอะนะ ไปเอาอยู่ไสอยู่บ้านใด
อยู่ห้วยใหญ่จ้างเขาเจ้าไปเอาให้อีกบ่จัก
อยู่ไสเกาะ
พระคูณพระคอง
พู้นห้วยยาหนองผือพู้น
โอ
เออ พระห้วยพองอันนี้
้
อืม
แม่แต่ห้วยพอง
เออ
เขาเจ้าหาให้บ่
เพิ่น
บางที
ลุงแสง
แม่น
เทื่อบ่ขาดตาบอดตาเจ้า
หั้นแหล้วเป็นผู้เว้า ลุงแสง
อันผัวปลารุ่นน่ะเด้บอกว่า
ก็กิน
อืม
บ่จักอ้อยชามชวนมึงก็เลาะตัดปลารุ่นว่าตัดแต่ห้วยใหญ่มึงก็เลียสุดห้วยพู้นบ่ให้เฮาเลียหักไม้นะ
อา มันในนาเราน่ะมันตายซะเครือ
เฮาก็บ่จัก
เครืออ้อยสามสวน
เลาเบิ่งในคลิปเลาว่ามันดี
เครือบักใหญ่แต่กี้คนไข้คนหนาวไป
อื
มันหวานน่ะบ่
อม
อือ พวกตาเป็นตา
ม
หวาน หวานติดปากติดคอ
ต้ออืมตาต้อเนื้อแบบใด
อืมหวาน
เออ
หากผัดตายซะ
นี่นะ
ก็สมอ้อยสามสวนนั่นแหละเนาะมันรวมอันเดียว
เออ คำว่าเราไข้บ่มีน้ำลายมันยังเอามาอมน้ำลายแตกจั่วๆ
อืม น่ะเรารู้จักอีแม่
อืมตาตาช้างบอกให้ไปเอา
หวานรู้จักแล้วมันมันตายซะ
ยังเห็นแล้วต้นบักใหญ่แล้ว
แม่น
พ่อเฒ่าส่องไปก่อนสิตายน่ะพ่อเฒ่าส่องไปทางกอไผ่ไปทึบมันแล้วไปจูดแล้วตาย
บัดนี้ เออ
อืม
ตายแล้วก็นอนแน่งก็บ่เป็นเครือ
เป็นเครือบ่
เครือเครือบักใหญ่
เป็นต้นขึ้นอยู่ตะมิดนี่ผัดใหญ่มาแล้วเป็นเครือ
เออต้นบักใหญ่มันก็โก่งไปต้น
อืมอืมอืม
ใบมันจะคือใบคันทินเฮานี่แหละเออ
เออ คือใบกระจายใบ
เออ
เออคือใบบักกระจายนี่
อันนี้นี่แหละ
มันหั้นบ่มีน้ำ
บ่มีน้ำ
มันบ่เป็นน้ำมาลำเกลี้ยงๆก็บ่เกลี้ยงดอก
อืม
อืม
ซ่าๆอยู่
อืมๆแม่นๆ
มันจะคือลำเป่าหูนั่น อืม หากตายซะแต่กี้นั่นไผไข้ไผหนาวบ่ยังแล้วก็ไปถากเอาน่ะ
ปลาลำไร
เออ
เออ
แสงน่ะเอามากินเด้อเอามากินเด้อเราว่าเอออ้อย
เออ อ้อยอ้อยทำสวนบ่
เออ
ซ้ำสวนดี
อืม
หวานเด้อเพิ่นว่า
ได้เราว่า เห็น
อืม
อันน่ะ
ในคลิปเราว่าข้อยไป
คำบอกนั่นแหละบ้านกลางโพธิ์ศรีหลาย
ไปเอานะเออไปเอานะ
ว่าเออว่า
เห็นแล้วเราเห็นแล้วต้นมัน
เออว่าคำบ่ทันได้ทางเฮาน่ะ
หลายอยู่ที่มี
หลายแล้วบัดเห็นแล้ว
บ้านกลางโพธิ์ศรีนั่นเฒ่าหน่วยว่า
อืม
เป็นอ้อยบ่
เป็นลำ
ชื่อมันอ้อยสามสวนน่ะเป็นล
ลำคือเครือตะ
ลำ
แต่ความหวาน
ป่า
ำมันเป็นเครือแต่กี้มันก็เป็นกก
มันนั่นส่ำอ้อย
บ่บ่
รวม
ขึ้น
ซ้ำดอกพอรู้จักว่าหวานเนาะ
โอ้ยก็ได้ว่าส่ำ
บ่ก็บ่หวานแต่มันว่าหัก
<laughs> ก็ได้ว่าส่ำสามสวนมารวมกันอยู่เนาะ
อ๋อ มันก็หวานพอจำว่าหวานนี่แหละ
หวานเกลื้อม ๆ เราแจ้ๆเบิ่ง
หากคำอมเลยน้ำลายแตกจั่วๆมันหวานสิคืออันนี้
มาเราต้มมันก็บ่ได้หวานดอก
มันหวาน
มันพอรู้จัก
คำต้มกินมันก็หวานพอจำนึงเนาะบ่สิว่าหวานจ้อยหวานจีดดอกหากชื่อมันอ้อยสามสวน
เออพอรู้จัก รู้จักรสชาติหวานพอรู้จักนี่แหละ
อืม
เออ หวานพอรู้จัก
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นเบาสองมื้อนี่เมื่อวานเออ
เออแน่
อืม แม่น
ต้มกินน้ำเขาคันมันมี
คือเบาตา
เพราะมันเป็นผา
หลายอยู่
หลายเอามา
ลาย
คันมันบ่หลายน่ะกลางโพธิ์ศรี
หลาย ได้ ๆอีหลี
ไปเก็บยานางแล้วพอด้วยว่ามีแต่แก้วว่าจะ
เพิ่งไปเบิดนั่นแหละ ทั้ง
แม่น
โดย
หวาน ทั้งยา ทุกอย่าง
ช่อยกัน
เอาไปเบิดทุกอย่างหั้นแหละ
บัดนี้ดีมันดีนอนย้อนหยังก็อย่ามัน
อย่าง
อืม
เออ
บัดมันดีน่ะ
แม่น
<chuckles> มันก็สิดี มันก็สิดีญ้อนหลายอย่างหั้นแหละแม่เอ้ย
เออ
แม่น
มันมันมาบัดแล้วเขาถามว่าดีเนาะนั่นก็เฮา
มันหลายแนวกิน
บ่จัก
ก็เลยเว้าบ่เป็น
แม่น ดีเบิด
มันกินหลายสิ่งหลายแนว
ดีเบิดซุแนว
จักตัวใดสิพาแก้จักตัวใดสิ
หนึ่งมาก็ดีนำน้ำจิตน้ำใจเอื้อยน้องให้
ดีนำกันเบิด
แม่น
กำลังใจก็มี
แม่น
ก็ดีไป
หลายอย่าง
แม่น
ก็มีแบบนี้
ตัวนี้แหละมันก็
จิตใจเฮาก็มันก็
เออ
เออ
อุ่นเอียนมันน่ะ
จิตใจเราก็ร่าเริงเดะ
จิตใจก็เพลิดเพลิน
แม่น
แม่ว่าเอื้อยน้องเออ
เนาะแบบอืมกินข้าวกินน้ำก็แซ่บ
อา
ออกความคิด
มันก็สิมีแรง
แม่นมัน
ความเห็นตัวนั้น
อยู่ไปเด้
ก็ค่อยดีไปเนาะ
ตัวนี้หั้นเดะ
แม่น
คือการเขาเฮาเป็นนั่น
แล้วเพิ่นก็ออกความคิดความเห็นว่า เออ ให้ไปหาหมอ
อืม
แม่น
ส่วนมากน่ะเพิ่นให้ไปหาหมออยู่ฝั่งไทย
เราก็ดีใจ ภูปลื้ม
อืม
โดย
ใจหั้นน่ะ
อืม
แม่
แม่น
อืมที่เอื้อยน้อง
เพิ่นแนะนำมาหลายนะให้ไปหาหมอฝั่ง
แต่
อา
แม่น
มันไป ไปบ่ได้
ก็เรื่องค่าใช้จ่ายหั้นแหละพี่น้อง
แต่ แต่
ไปบ่ได้
แล้วบัดนี้เราอยากถามตัวที่
ตัวสิไปนี่แหละ
อั่น
เขาว่าไปฝั่งไทยก็ได้
อยู่เวียงนี่ เพิ่นสิมารักษาฟรีอยู่บ่ อิ อีหลีอยู่บ่
ถามมันก็ทักเพิ่น
ถามเบิ่งดู
ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วก็
ว่าอยู่เวียงจันทน์น่ะว่ารักษาฟรีนะว่า
เกี่ยวกับตาโดยเฉพาะ
หมอที่สิมาจากสิงคโปร์น่ะสิมารักษา
เอออันนี้นี่นี่เขาเว้าอยู่
เกี่ยวกับตาโดยเฉพาะเลย
น่ะ
อืม
นะ
การที่สิไปรักษานี่ก็มัน มันก็บ่มีแต่เราดอก
โดย
จักเขาสิถูกคิวใด
ก็ฟังแต่ว่าของฟรีน่ะกว่าพี่น้องเอ๋ย
เออ
เพื่อสิเข้าฮอด
มันแทบสิเหยียบกันตายนะคันเว้าเรื่องว่าของฟรีมันน่ะอีหลี
แม่น
เพื่อสิเข้าฮอดนะ
ไผก็ คนทั้งหลายมันก็
อ้อ
แม่น
ปรารถนาหาของฟรีนั่นแหละ
ไปช้าก็คืออยู่หลังหมู่สุดโลด
ช้าก็คือบ่ทัน
แม่นเพื่อสิรอคิว
เด้อเว้าแล้วก็เรานี่สมมุติว่า คนเราไป
แม่น
บ่รู้ว่าสิได้คิวนำเขาหรือบ่
บ่รู้
แม่น
จั่งว่าเราก็บ่
อืม
แต่ว่าอั่น
ได้ส่องเห็นเนาะของบ่ได้ไป
ด็อก ด็อกเตอร์เพิ่นเกริ่นเกริ่นมาว่าของฟรีนี่ แต่ว่ายานี่เขาบ่ได้ให้เราฟรีเดะ
อ้อ
อ
แม่น ดอกเตอร์ทอืงสาว่า
ม
แล้ววางยาบ่ดี
จั่งซี้ แล้ววางยาตัวเขาให้เราฟรีนี่ยาบ่ดีเดะตัวเขาสิปัวเรานี่
ยานี่มันบ่ดี ให้เพิ่นอยู่เวียงเรายังสิถามมันอยู่มื้อแลง
บ่แล้ว ยาตัวมันดีเขาก็ว่ากันเอาเงิน
มื้อแลงสิโทรคุยเพิ่นอีก
อ๋อ
แม่นโทรเพิ่น
พี่น้องป้องปายมันเป็นจั่งซี้
เออ
กลไกของการตลาดก็มันเป็นจั่ง
แม่น
บอกว่าซี้
ซี้เนาะ
เขาก็
อืม
เขาก็เอาของ
ฟรี
เขาเจ้าบอกมาแล้วบัดนี้คนใน
เก๊แหล้วเนาะให้ฟรีจะเอาของดีให้บัดไว้เอาเงิน
คนทางในอั่น บอกออกมาแล้ว
อืม
เกริ่นเกริ่นมาแล้วว่าสิเอายา
อืม
ที่มันบ่ดีใส่ให้
เราก็สิ
เออ
เราสิขึ้นไปอยู่แล้วขึ้นเวียงอยู่แล้วขึ้นไปหาเพิ่นอยู่แล้ว
อาๆโอ
แต่บ่อน
เพราะว่าสิขึ้น
้
อั่น
ฮอดอยู่แล้ว
ตกลงนี่ว่าสิได้ขึ้นเวียงเนาะอ้าย
แม่นต้องขึ้นเบิ่งอยู่แล้วเออไปเบิ่ง
ถ้า ถ้าว่ามีเงิน อ่า
อืม
บ่
เพียง
โดย
ฮอดหั้นก็ข้อยสิไปกวด
พอ
โดยถ้ามีเงินเพียงพอ
อยู่บ่อนอั่นดอกเตอร์ทองสาหั้น เพราะว่า
อยู่ไสสวรรค์เฮานี้
อืม
อยู่เวียงจันทน์
เออเวียงพู้นแหละ
เพราะว่าทองสาเลามีแพทย์อยู่ในห้องการเลาหั้น
เออ
เฉพาะกับตา
อืม หากรู้แล้วตายแล้ว
รู้แล้ว รู้ลูกเพราะว่าอันเด้
ลูกประวัติช่องเด้
บ้านช่องเด้
เออลูกวัดช่องบ้านเฮานี่เออ
แม่ดอกเตอร์คะ
เลาเกริ่นเกริ่นลงมาว่าให้ขึ้นมา
ลูกพ่อสองอะเด้แม่
เออๆลูกแพทย์ช่องเออ
ขึ้นมาแล้วให้อั่นแพทย์น่ะเบิ่งให้
ที่เลามา อั่น หวังบุญบ้านหั้นเดะ
เออๆพูดประมาณ
ผู้หล่อหล่อหั้นแหละแม่
เออ เอออันนั้นบ่
โดย
ลูกลูกเราก็มีแต่ผู้งามๆเนาะมานำเรานะ
แม่น แม่นแหละ
อืม
งามแล้ว เมียเราก็งามแล้ว
เออเมียเราก็งาม
อ๋อ แล้วสิได้ขึ้นไปเวียงเนาะ
เออ
โดย
ไปถามเพิ่นดู เพิ่นก็ว่า
มีพอแล้วก็สิขึ้นเวียงอยู่แล้ว
ให้ขึ้นมาเบิ่ง
อา
คันบ่อยากไปโรงหมอแต่ตัวว่าฟรีฟรี
แต่ว่าสิไลฟ์สดอีกเด้อพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้นะ
อืม เพิ่นก็บอกมา
อืม
พี่
อืม
สิไลฟ์สดอีกพี่น้องเอ้ย
อา
สิไลฟ์สดอยู่ช่องบ่าวดาวเนาะ
ช่องจะได้ก็ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ
โดย อืม
แม่น
คันนับสนุนช่วย
อืม
อาๆแม่น
กันนี่แหละผู้ละนิดผู้ละหน่อยก็เนาะรวมกันมันก็
ก็คิดอีดูกูนาเนาะอืมผู้สี่ซ่าห้าสิบก็ให้อีดูกูนา
เป็น แม่น ช่วยกันไปหั้นแหละ
หูตาไปมาก็บ่สะดวกมันแหล้วบ่เห็นหุ่งเห็นเหืองอืม
ก็สงสารเนาะ แม่น
ขอบคุณหลายๆผู้ใด
จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปเบิ่งเข้าไปให้กำลังใจหลายหลายนี่อยู่ช่องบ่าวดาวเนาะ
อืม ถ้าผู้ใดติดตามก็ผู้อีดูกูนา
ถ้าบ่จั่งใดแล้วก็
อา
ถ้ายอดบริจาคมาบ่ทันเพียงพอก็มื้ออื่น
โดย
สิเป็นเรา
แม่น
เปิดรับบริจาคต่อ
แม่น
อยู่ในช่วงเวลานี้ก็ถ้าเกิดว่าอยากอ่าบริจาคมาก็อยากช่วยมาก็ติดต่อมาทางเราก็ได้
ก็ตามขั้นตามตอนนั่นแหละเนาะ โดย
แม่น
อืม
คนละเล็กคนละน้อยหั้นแหละ
อยากมาส่องบ่าวดาวก็ได้มาไสก็ฮอดก็ถึงคือเก่า
ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคน
ถึงเบิดหั้นแหละ
เนาะ
อืม
มื้อนั้นน่ะตามที่ยอดที่เราแจ้งไปหั้นแหละ มันได้ส่ำนั้นแหละ ตามที่ยอดเราแจ้งไปน่ะ
อา
เราแจ้งไปแล้วมื้อก่อนเนาะ
ค่ารถคนละสามแสนขึ้นรถเมล์
เออ อันลงไปแล้วมา
บ่แม่นนอนบ่บ่แม่นรถนอนบ่
เนาะ
บ่รถธรรมดา
เพิ่นรถนั่ง
เราก็ว่าอยู่ว่าสิให้อีเอื้อยบ่ขึ้นไปนำเนาะ หรือแนวใดก็
บ่รู้คือกัน
คัน
อื้อ
อา
ทางไปอืม
คันให้สาวเอื้อยขึ้นไปมันก็สิได้อัปเดตอันนั้น
ค่าเออ
อืม
ก็แม่นอยู่ให้อีเอื้อยเป็นคนอัปเดต
สิได้เห็นว่า
แล้วก็ค่าใช้จ่าย
เออ
แนวใดแนวใด
มันก็โอ้
เออ
มันก็เพิ่ม
เออลงน้ำแข็งลงน้ำ
แม่นคือ
อีเอื้อยบ่ อืม เนาะ เดี๋ยวฟังเบิ่งก่อนเด้อ
บ่ยาก
เออ
แม่นก็ยาก
ทางฮอดมื้อขึ้นก่อน
ฟังไป
เพราะว่าคันบ่ขึ้นนำบัดนี้ได้สิได้ตอนนำเข้าโรงหมอตอนนั้นพี่น้อง
แม่นแม่น
ตอน
ไผสิไปอา
เพิ่นเลยสิเชื่อ จัก
เอาพร
ไผสิไป
เขาไปหรือบ่ไปบัดสิว่า
จักไผสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ
อืม
แม่น
แม่นอันนั้นยังว่ามีผู้ถ่าย
มองหลายมุมเนาะว่าแล้ว
แต่ว่าอืม
แม่นข้อยน่ะ
คนเรา
นั่นแหละ
คิดหลายมุมเพราะ
ก็เลยแบบว่า
พ่อแม่ที่เพิ่นใจดี
ได้เงินไปเพราะว่าเอาไปเฮ็ดหยังเพราะว่า
แม่น เออ
เออ
อยากให้เห็น
บ่เห็นนำหั้น
อ่า
เห็น
เด้
มันเห็นทุกวินาทีโลดเนาะ
ตอน แม่น
จักไปหรือบ่ไป
หั้นแหล้วเพราะว่าอีเอื้อยนี่มันสิ มันสิกล้าแหน่ อีเอื้อยนี่มันสิกล้า บ้าบิ่น
อันนี้
มันสิรวมอยู่หั้นเลย
เห็นลอยน่ะเห็นบ่ว่าไปเอาไผไปมันก็ไปถ่ายอีลอยน่ะ
อืม อืม
อืม
มันสิกล้าจั่งสิได้อัปเดต
อืม
แล้วคันเขาสิบ่เห็นแล้วเขาก็สิเว้าเด้เราก็ยังหนักใจเด้
โดย ฮะ จักละเด้อแม่ก็บ่
เสี่ยวนะไสโหลดแก่น้ำ
บ่คัน Hyundai หม้องใดนี่
คันสิดับเด้
Hyundai ตอนใดอีก
กายหม้องใดนี่
Hyundai คันสิดับ
อยากไผก็ช่างกว่า บ่ได้สนใจ
อา
อยาก
จักแม่ก็
นาที
พ้อไผก็ช่าง
บ่ได้พ้อแม่ก็มาแต่เว้าซะแม่ก็พากันแต่เว้าเออเลยบ่ได้เหลียวเบิ่งรถเบิ่งลาง
นี่แหละเนาะพี่น้องฝากไว้ ฝาก อ่า ช่วยเหลืออ้ายเราอีกแหน่เนาะ
อืม
ทีหนึ่ง
อืม
อืม
ถ้าบ่จั่งใดแล้วก็มื้ออื่น
ให้มีผู้อีดูกูนาหูตาก็อยากแจ้งไปมา
วันจันทร์นี่พากันเดินทางโลดแหล้ว
แม่น
เนาะ
โดย
ไปนำไวไวโลดแหล้วจักหน่อยเทื่อเราแบบว่า
แม่นไปก็ไปร้อนๆนั่นแหละเย็นก็เย็น
จั่งสิได้รู้เดะระบบประสาทตาเรามันเป็นจั่งใดหั้นเดะ
แม่นอยากรู้ว่ามันสิเห็นหุ่งบ่หรือบ่เห็นหุ่ง
ๆอา เออ
อืม
บ่นะ
เราก็อยากรู้ไวๆเขาว่าไปเห็นหุ่งก็อยากมาเห็นไวๆ
อืม แต่กี้เพิ่นแนะนำให้เราเข้าอันนี้ด็อกเตอร์น่ะ
ปะ ไปหามุมสิไลฟ์สดกันก่อน
แนะนำให้เข้าอัน
เปิดรับบริจาคอยู่ช่องบ่าวดาวเด้อพี่น้องเด้อ
สะหวันนะเขตบ่อนเสี่ยวเพิ่นไปหายานั่น
เด้อพี่น้องเด้อ
โอ
ช่วย
ฝาก
บ่เข้า
้
กันเด้อ
เข้าไปเบิ่งหลายหลาย
หาเสี่ยวข้อยนี่เป็นหยัง
ช่วยกันแหน่เด้
อืมขอบคุณหลายๆ
อาสบายดีเด้อ
อ
เด้อ
แม่นขอบใจ
อืม
ให้อีดูกูนาให้มีผู้
หลายๆเด้อ
ขอบใจขอบใจ
สงสาร
แม่น
อา